สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คิงเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาพาดูว่าความลับบ้านหลังนี้กันนะครับ บ้านหลังนี้เลย เข้าไปดูกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นโถงทางเดินนะครับ ชั้นสองนี่ก็จะเป็นห้องนอน master bed master bed นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ อันนี้เป็นประตูวาร์ป อันนี้ก็เป็นห้องกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องเล็กลงมานิดนึง นี่ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูความลับกันนะครับ ให้กดตรงเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้สามครั้งนะครับ กดดู เราก็จะเจอแสงสีส้มเดินเข้าไปครับ แล้วก็ต้องนั่งชิงช้า แล้วเราห้ามโดนแผ่นสีนั้นนะครับ ว่าจะบังเราไม่ให้เราไปข้างหน้า แล้วก็กระโดดไปเลยครับ ขึ้นผิดด้าน นี่ อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าจะเป็นแบบวงกลม ไปเลย อ้าว ไปเลย นี่ครับ เราก็จะได้ของขวัญมานะครับ นี่เลย แล้วก็กดของขวัญเลยครับ แล้วก็จะได้ของแบบจิ๋วๆมานะครับ เก็บอยู่ใน Inventory นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับ ความลับของบ้านหลังนี้ ก็ใหญ่มากๆเลยครับ เปิดโรงแรมได้เลย